สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาลงพื้นที่นะครับ ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ผมยืนอยู่คือต้นมะปรางนะครับ หรือมะยงชิดสำหรับพี่น้องที่เรียก แต่มะปรางเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์มะยงชิดสุวรรณบาตรแล้วก็อีกหลาย ๆ สายพันธุ์ วันนี้ผมมายืนที่นี่เนี่ยเพราะมีพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามธุรกิจ แล้วเกิดความประทับใจ เกิดความแปลกใจ เกิดความประหลาดใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราสยามธุรกิจตัวฉีดพ่นทางใบตัวซูเปอร์ริชชี่โกซูเปอร์ริชชี่พาวเวอร์ของเราทำไมมันสร้างความประหลาดใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะยงชิดได้มากขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยๆตามผมมานะครับ ค่อยๆตามผมมาอ่ะมาฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ โอ้ มาเลยครับ มาใกล้ๆเลยครับ มาใกล้ๆเลย เขากำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่นะครับกำลัง
กำลัง
ครับ
ชุลมุนวุ่นวายกับการเก็บมะยงชิด
อืม ครับ
อันนี้อะไรเนี่ยสุวรรณบาตร
สุวรรณบาท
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 อ่ะ
ค่ะ
เพิ่งเก็บมาค่ะ
มาดูกันนิดนึงว่าสุวรรณบาตรกับมะยงชิดต่างกันยังไง
อันมะยงชิด
ที่ท่านรองทวัฒถืออยู่คือมะยงชิด
ครับมะยงชิด
นี่คือสุวรรณบาท
นี่คือสุวรรณบาตร
อืม
เอาเป็นพวงก็ได้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับเอาเป็นลูกจะได้เห็นความต่างชัดเจน
อ่านั่นแหละฮะ
โอเคกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ
ครับ
มาดูกัน อันนี้คือมะยงชิด
อืม
ลูกจะเป็นทรงกลม
ใช่ค่ะ
ทรงป้อมที่เราเห็นกันทั่วไปตามกรุงเทพตามนครนายกตามปราจีนนิยมปลูกตัวนี้กันเยอะ
ครับ อืม ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ฝั่งนี้คือสุวรรณบาตร ลูกจะเป็นรีหน่อย ลูกจะเป็นรีรีก็ถ้าดูแบบนี้ก็คล้ายมะม่วงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ลูกจะเป็นทรงรีรีหน่อยเพราะฉะนั้นความต่าง
ยาว
เห็นชัดเจนด้วยทรงผลนะครับ เดี๋ยว ผมมาต้องแนะนำเจ้าถิ่นก่อนตามธรรมเนียม
ค่ะ
นะครับ แนะนำเจ้าถิ่นก่อนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับคู่หูพารวยของภาคเหนือนะครับไซส์เท่ากันปาดหัวตัวเท่านะครับ
ค่ะ
พี่สองพี่น้องนะครับ ท่านผอ.
วราพรเวียดมั่นค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าครู
ครูมิกค่ะ
มิก และนี่คือครูมุก
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เป็นผู้บริหารค่ะ
ลืมชื่อซะงั้น ครับ
อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะศูนย์สยามธุรกิจค่ะ
ครับอยู่ในพื้นที่นี้แหละ อยู่ในพื้นที่นี้แหละนะครับก็เป็นผู้บริหารและเป็นเจ้าของศูนย์ข่าวสยามธุรกิจของเราประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหน
อยู่ถนน เจริญธรรม
ถนนเจริญธรรม
ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ตำบลท่าอิฐค่ะ
นะครับ แล้วก็
ตรงข้ามวัดคลองโพ
สมาชิกเรา นี่คุณครูกุลทรัพย์
ดีค่ะ
นะครับตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัทเราคือผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการค่ะ
ฝ่ายธุรกิจแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อกุลทรัพย์ยาสานะคะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เป็นตัวแทนประจำตำบลอยู่ด้วย
เป็นตัวแทนเอเย่นประจำตำบลค่ะ
นี่น้องเก็บไป4-5 ครั้งแล้วค่ะ
เจ้าของสวน
ค่ะ
เจ้าของสวน
เจ้าของสวนเชิญ
ยังไม่ว่างอยู่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่
พัชราโกเลียนค่ะ
นะอยู่
อยู่
ตำบล
ตำบลนานกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละค่ะ
นานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์คือที่เรายืนเนี่ยคือตำบลนานกกก
นานก อุตรดิตถ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ท่านครูกุลทรัพย์เนี่ยอยู่อีกตำบลหนึ่งใกล้เคียงกัน
ตำบลฝายหลวง
ใช่ค่ะ
ค่ะใกล้เคียงกันค่ะ
ใกล้เคียงกัน แล้ว
แต่ว่าแนะนำ
อันนี้ เพิ่งเก็บมาค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำ
เพิ่ง
เออ
ตัวค่ะ
เก็บมาอันนี้เป็นน้องสาวเป็นญาติๆกัน
เป็นน้องสาว
นะครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ยังไม่ได้ใช้
ชื่อกาลยานะคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ พี่กัลยา
แล้วเนี่ยอันนี้เพิ่งไปเก็บ
เพิ่งไปเก็บมาสุวรรณบาท
สุวรรณบาทมาค่ะ วิธีที่เก็บก็คือเนี่ยเอาตะกร้าเนี่ยค่ะ
ตะกร้าต้องปีน
เอาตะกร้าเนี่ยเก็บใส่
ขึ้นไปด้วยเพราะต้นมันจะสูง
อ่าฮะแล้วก็ในเมื่อมันเต็มแล้วก็เอามาเทใส่ตะเข่งอีกทีหนึ่งค่ะ
มีตะกร้าแล้วมีตะเข่งด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับต้องเอาตะกร้ามาก่อนแล้วมาใส่ตะเข่งทีหลัง
ใช่
โอเค
คุณลุงแนะนำหน่อยค่ะคุณลุง
ไม่เป็นไรคุณลุงบอกจะรีบไปแล้วเดี๋ยว
คุณลุงบอกจะใช้กับน้องตุยอะค่ะ
คุณพ่อปลูกไอ้ มะยงชิดอยู่ด้วย
มีครับ
ปลูกเยอะไหมครับ
ไม่พอเยอะครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับปีนี้ผลผลิต
มันไม่ดกไม่ค่อยจะดกมันมีภาคเดียว
ออกมา
มีข้างเดียว
มีซีกเดียว
ซีกเดียว
เดี๋ยว
ซีกเดียว
สิ่งนี้ไม่มีมีสิ่งนี้อย่างเงี้ย
แล้วเห็นของพี่ตุ๋ยแล้วมันเป็นไงบ้างครับ
ดกดี
ดกดี
ครับ
แล้วออกมาเป็นพวงเลย
ครับ
ปกติเนี่ยมะยงชิดเนี่ยมันออกเป็นพวงแบบนี้ไหมแบบที่พ่อเห็นไหม
ส่วนมากเป็นไงคะ
ส่วนมากมัน
ปกติจะเป็นลูกไผ่ลูกไม้
มันไม่ค่อยเป็นพวงมันจะเป็นลูกใครลูก
มันจะ
ลูกใครลูกมัน
มันเป็น
ลูกใครลูกมันแล้วจะห่างๆ
พ่อพูดเหนือก็ได้พูดเหนือก็ได้พ่อไม่ค่อยสะดวกพูด
อ่า
ภาคกลางเท่าไหร่
ธรรมดามันจะ ห่างๆอยู่นี่ลูกหนึ่งอยู่นี่ลูกหนึ่งเงี้ย
ห่างๆ หนึ่งช่อก็คือหนึ่งลูกสองลูกบ้างหนึ่งลูกบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่พอมาเห็นของพี่ตุ๋ย
ครับ
มันออกเป็นพวง
เป็นไงครับ
ดกดีครับนี่ว่าเก็บไป3-4 ครั้งแล้วครับ
เก็บไป 3-4 รอบแล้ว
ยังดกอยู่เหมือนเดิม
ยังดกอยู่เลย
ครับ
อันนี้เพื่อนบ้าน
อ๋อ
ครับ
สวนใกล้กัน
ค่ะ
ครับเลย
สวนติดกันนะคะ
สวนติดกัน
กำลังจะลามปามแล้วไปใช้ด้วย
อยู่ฝั่งโซนนู้น
กำลังจะเอาไปใช้ด้วย
กัน ใช่ค่ะเห็น
เดี๋ยวจะ
โอเค
ผล
มาติดต่อน้องตุย
โอเคเดี๋ยวจะพาชมสวนสักนิดนึงว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
แต่ก่อนอย่างอื่นคือนอกจากมันดกพิเศษจนพี่ตุ๋ยประหลาดใจเพื่อนบ้านประหลาดใจว่าทำไมมันดกขนาดนี้
ค่ะ
และผิวสวยไหม
สวย
สวยไหมพ่อ
สวยครับ
ผิวสวยนะ
ครับ
ถือว่าผิวสวยเลยใช่ไหมครับ นั่นคือความประหลาดใจแรก
ค่ะ
ลูกใหญ่ได้น้ำหนักเป็นช่อเป็นพวงและที่สำคัญขายได้เบอร์
ผมมีอยู่ที่บ้าน ผมก็อยู่ที่บ้าน
อืมเบอร์ใหญ่
มา
ใหญ่
ตลอด
เบอร์ใหญ่ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเอาว่าเราจะพูดว่าทั้งหมดก็ไม่ได้แต่โดยส่วนใหญ่
ตัวนี้กับเราของ นี่มันห่างนี่สองต้น ข้างถนนนี่นะ
80% ได้เบอร์ใหญ่หมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ประหลาดใจคือ อันเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยคือสวนของพี่ตุ๋ย
ค่ะ
และฝั่งนู้นนะครับ
ส่วนของเพื่อนบ้านนะคะ
สวนของเพื่อนบ้าน
ส่วนญาติๆกันนะครับ
สวนญาติๆกันขออนุญาตไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่ะ อันนี้ที่เรายืนเนี่ยก็คือเหมือนที่พ่อบอกเมื่อกี้ว่าฝั่งเนี้ยดก
ครับ
ใช่ไหมครับฝั่งเราเนี่ยดกมากและฝั่งนี้เป็นไงครับพ่อมาด้วยพ่อมาเป็นพยานให้หน่อยเป็นพยานให้นิดนะ
ฟังน้อยหน่อยนะคะ
ฝั่งนี้
อันนี้ต้นนี้ของเขา
คือเนี่ยที่พี่มาตรงนี้เลยครับ ที่เรายืนตรงนี้เนี่ยคือที่หลังผมเนี่ยไม่ใช่ของพี่ละ
เขตหลักค่ะเขตหลักอยู่
ไม่ใช่ครับ
เขตอยู่
ตรงนี้
เขตแด
ตรงเนี้ยค่ะ
นอยู่ตรงนี้ละ
เขตแดนหลักอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเขตแดนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับเนี่ย
ฝั่งนี้คือของเรา
ค่ะ
ครับ
เห็นดกใช่ไหมพ่อ
ครับ
พ่อไม่ใช่เจ้าของใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
มายืนยันช่วยยืนยันว่าฝั่งนี้ดก
ครับ
และฝั่งนี้พ่อ อันนี้พันธุ์อะไรมะปรางพันธุ์อะไร
ของลีอ้วน ของลีอ้วน
ดูไบ
เออไม่ได้ไอ้มายงมายง
มายงครับมายง
มายง
มะยง
ครับ
พันธุ์อะไรพ่อ
ดูใบก็รู้
พันธุ์ดูไบเขาปลูก
อ๋อ แสดงว่าพ่อ
เขาไม่
มายง
เออ
เอาไว้ลูก
อันนี้มายงชิดค่ะ
มีแต่ใบ มีแต่ใบ
มีแต่ใบ
เออเขาเรียกถูก
โน่นเห็นอยู่สองลูกนะ
มีสองลูก
โน่น
ต้นเนี้ย
ที่สองลูก
เหรอ
แต่นี่
400 ลูก
ต้นนี้เก็บไป4 รอบแล้ว
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ยังดกอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะเนี่ย
และฝั่งนี้พันธุ์ดูไบ
นี่พันดูใบนี่แหละ
พันธุ์ดูไบ
ไม่ใช่ว่าพันดูลูกพันดูใบ
พันธุ์ดูไบ
อ๋อใช่ใช่ทัน
มันต่างกันไหมพ่อเนี่ยมันต่างกันไหมที่เห็นเนี่ย
ต่างครับ
อ่า
ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ของเราพี่ตุ๋ยไม่ได้ใช้ของเราแต่ฝั่งนี้ฉีดเนี่ยเห็นแล้ว ว่าต่างกัน
ดูความต่างของลองกองก็ต่างนะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูมะยงชิดไปเดินที่มะยงชิดก่อนนะครับไปเดินที่มะยงชิดก่อนโอเคเนาะ
ของพี่เขายาวนะนี่สั้น
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูตามดูกันเรื่อยๆนะ
ลุงไปเป็นพยานเรื่อยๆจะได้มั่นใจในเอาไปใช้นะคะรวยรวย
ใครโทรศัพท์ นะครับเดินตามมาเรื่อยๆเลย
นะตุยน้ำหน้าโตตามอาจารย์เลย
เดี๋ยวมาดูว่า สิ่งที่
พวกพี่จะเดินตาม เป็นค่ะ โอ้โหเรานี่กินไม่หยุดนะเนี่ย
กล้องมาอยู่ข้างหน้านิดนึงนะครับกล้องมาอยู่ข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวให้กล้องเดินก่อน
ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้ค่ะเพราะว่าได้สลกบากเอ้ยไม่ใช่สุวรรณบาท
สุวรรณบาตร อันนี้ก็ถลกบาทอีกแล้ว
คือต้นนี้เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ก็ยาออก
กล้องมาไม่ทันแล้ว
ต่อไปเนี่ย
คือเนี่ยมันดกไหมพ่อแบบนี้ถือว่าดกไหมครับ
ทุกอย่าง
ดกครับ
แบบนี้ถือว่าดกไหม
ดกครับ
ใช่ไหมครับเพราะพี่ตุ๋ยมันออกมาช่อหนึ่ง3 ลูก4 ลูก5 ลูกเหมือนที่ครูมิกไหนครูมิก
มิก
ครูมิกบอกว่าครูมิกกับครูมุกก็มานั่งด้วยกันสองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
คุยทีละคนไม่ได้
เย
ครูมิกกับครูมุกบอกว่าครั้งที่แล้วมาเจอเนี่ยคือช่อหนึ่งเนี่ยเป็นกิโลเลย
้ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วมันก็เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กแบบนี้มันไม่ได้เป็นเดี่ยวๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ประทับใจไหมพี่แบบนี้
ประทับใจมากค่ะ
เจ้าของนี่ถึงกับ
พวงเลย
เป็นพวง
ชอบเลย
ชอบ
ที่
นี่เป็นที่
ค่ะ
สำคัญ
ของอาจารย์
เป็นเศรษฐีปีนี้
คือไม่มีเคมี
ไก่
ก็มีค่ะ
ไม่มีเคมีไม่ได้ใช้เคมีใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
แต่ก่อนผมไอ้เลี้ยงนั่นแหละ
เราเต็มระบบเลย
ค่ะ
ตอนนี้สั่งตัวเม็ดมาใช้แล้วด้วย
ไอ้เลี้ยงไอ้รู้นะไอ้เลี้ยงดูเดี๋ยวผมอะ
และที่สำคัญก็คือถ้าจะพี่ตุ๋ยบอกว่าถ้าจะดูแลแมลงดูแลหนอน
ลำ ครับ
อะไรนะ
นั่นแหละ
แมงวันทอง
กำนันแจง
ค่ะ
ก็ใช้ตัว power
รัดอย่างนี้นะ
ตัวเดียวเข้มข้นไปเลย
ยศครับ
ใช่
ร่วมผสมกับ
ครับ ราชา
น้ำส้ม
น้ำส้ม
อยู่พุ่นแล้ว
พันไม้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอน
นอนบ้าน นอกไปเลยมีอยู่นะ
คือ
ใช่ไหมครับ
ปิดชิมได้เลย
เดี๋ยวจะหาว่า
ไม่ต้องอันตราย
ไม่จริง
ผมอยู่เลี้ยง
ถ้าใครที่ดูไลฟ์จะเห็นว่าเมื่อกี้เรากินกันไปมากมายก่ายกองแล้ว
เนี่ยค่ะเรากินตลอดเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ว่างกันเลยนะครับ
ถ้าเป็นเคมีจะ
อร่อยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกินข้าวไม่ได้
ไม่ปลอดภัย
เอ้า
กินข้าวเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ไม่ รสชาติเลยรสชาติ
กินอะไรกินอะไรหน่อย
ไอ้ช่วย
ต้องถามพี่ตุ๋ย
ไหมเนี่ย กรอบ
รสชาติเป็นไงบ้าง
นั่นแหละ
ก็คือหวานกรอบ
ทีเดียวกับผมเลยนะ
จากปกติ
ค่ะจาก
ไปแอวพุ่นเลย
ที่เราใช้เคมีก่อนหน้านี้มา
ค่ะ
พอครูกุลทรัพย์มาแนะนำ ว่าลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามธุรกิจดูซึ่งเป็นอินทรีย์สกัด 100%
ก็
ใช่
ได้
รสชาติเปลี่ยนไหม
หมีละได้หมีละ
เปลี่ยนค่ะคือจะหวานเข้มข้นขึ้นตอนนั้นมันจะ
นั่น
จะหวานขึ้น
กา
ออกหวานจางๆ ยังไม่ใช้
ตอน
หวานจืดๆ
หวานจืดๆแต่นี่เราเห็นเลยว่ารสชาติดีเพราะจริงๆเราเดินกันทั่วสวนแล้วก็กินกันตลอดนะครับแต่รสชาติดีจริงๆรสชาติอร่อยจริง
ต้องเตือนอาจารย์ว่าต้องขยักท้องไว้ทานข้าวมั่ง
ๆคือ ครูมุกต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องเก็บท้องไว้กินข้าวบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นแบบนี้ เห็นต้องโยงกิ่งกันเลย ใช่ไหมพี่ตุ๋ย
ค่ะ
ต้องโยงกิ่งกันเลยเพราะว่า
เพราะว่ากิ่งมันเล็กอะค่ะเดี๋ยวจะ
มันดกมาก ต้นยังน้อยอยู่เลย ต้นยังน้อยอยู่เลยนะครับต้นยังน้อยอยู่เลยแต่เนี่ย ต้องโยงเลยเพราะว่ามันหนักใช่ไหมครับแล้วได้น้ำหนักดีด้วยและเห็นนี่ยังมีรุ่นอื่นตามมาด้วย ถูกไหมครับ
ค่ะมี
ยังมีรุ่นอื่นตามมาด้วยไม่ได้เป็นแค่รุ่นแรกที่เก็บไปรุ่นเดียว ยังเก็บได้อีกนานเลย
ใช่ค่ะ
และเป็นแบบนี้หมดเลยทุกต้น ถ้าเราเดินไปข้างหลังนู้นก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันออกเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นพวงตลอด เพราะว่าพวงหนึ่งประมาณ13ลูกก็ได้1 กิโลแล้วค่ะ
13 ลูก1 กิโล
ใช่
ราคากิโลละเท่าไหร่
ถ้าเป็นรุ่นแรก180ค่ะ
180
ถ้ารุ่นแรก180แล้วเก็บไป เยอะหรือยังไงครับเนี่ย
เก็บไปละ4 ครั้งแล้วค่ะ
4 รอบแล้วใช่ไหมครับก็ยังมีอีกเรื่อยๆแบบนี้เปลืองไหมแพงไหม
ค่ะ
ถ้า
ของสยามธุรกิจเนี่ยซูเปอร์ริชี่โกซูเปอร์ริชี่พาวเวอร์เนี่ยใช้เปลืองไหมครับ
ไม่เปลืองค่ะใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเอง
ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆบางๆไม่หยดไม่เปียกไม่โซกอย่างที่ผมไปไหนก็บอกทุกคนแบบนี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และอัตรา
ค่ะ
คุ้มค่ายืนยันแล้วนะครับอ่ะวันนี้เนาะนี่เป็นคำยืนยันจากคน ชาวสวนจริงๆใช้จริงแล้วก็ประทับใจจริง เดี๋ยวเพื่อนบ้านชาวสวน
เด็ดอีกแล้ว
เพื่อนบ้านชาวสวนก็มาดูเหมือนกันเพราะแกก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วเห็นความต่างใช่ไหมครับเห็นความต่าง
แล้วจะนำไปใช้ด้วยเลย
ลุงจะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามธุรกิจ
ผมจะตัดนี่นะครับ
เป็นไงบ้างครับลุงก็ยืนยันว่ามันสวยกว่าสวนของลุงเองจริงๆครับใช่ไหมครับสวยกว่าจริงๆครับแล้วก็เห็นแบบนี้อยากเอาไปใช้ด้วยครับไม่เปลืองด้วยพี่ตุ๋ยบอกว่าไม่เปลือง ใช่ไหมครับไม่เปลืองด้วย
มันอยู่ที่เราใช้ครับ
อยู่ที่เราใช้
อ่านดูฉลาก อ่านดูฉลากก่อน
สุดยอดนะครับและนี่โอเคนะครับเดี๋ยวพวกเราวันนี้นะครับเป็นคำยืนยันจากคนใช้จริงๆชาวสวนจริงๆและรวมถึงเพื่อนบ้าน นี่ก็เพื่อนบ้าน
ใช่
นี่ก็เพื่อนบ้านแต่นี่คือชาวสวนเห็นแล้วเพื่อนบ้านยังประทับใจแล้วท่านผู้ชมที่ปลูก มะยงชิดไม่ว่าจะพันธุ์อันนี้อะไรเนี่ย
สุวรรณ
สุวรรณบาตรหรือมะยงชิดสามารถติดต่อประสานงานเข้ามาได้นะครับที่เอาผู้บริหารก่อนอ่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่เบอร์โทรศัพท์บอกนิดนึงครับ
ค่ะติดต่อมาได้ที่ครูมิกหรือวราพรเมธมั่นเบอร์ 0931395447 ค่ะได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
24 ชั่วโมงเลยนะครับยิ่งกว่าเซเว่นอีก
ค่ะ
แล้วก็ครูกุลทรัพย์
คุณครูกุลทรัพย์ยาสานะคะเอเย่นตำบลฝายหลวง
0821691833 ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
24 ชั่วโมงเหมือนกัน
24 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่คนนี้ไม่ให้ติดต่อมา 24 ชั่วโมงเพราะต้องนอนบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเจ้าของสวนบอกเบอร์นิดนึงครับ ถ้าอยากมาดูอยากมาเห็นว่าโม้หรือเปล่าสวยจริงอย่างที่พวกเราเห็นพวกเราพูดหรือเปล่า
ค่ะเชิญ
พี่ตุ๋ยบอกเบอร์นิดนึงครับเชิญมาดูได้เลย
มาดูที่สวนได้เลยค่ะ
ครับ
เบอร์ติดต่อกับ 0810420252 ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ตลอดค่ะ สร้างความมั่นใจพรุ่งนี้
24 ชั่วโมงนะครับ
ไม่ถึง 24แค่8
ไม่ได้
ชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ
ให้ 8 ชั่วโมงนะ มาเยี่ยมมาชมได้ช่วงกลางคืนขอพักผ่อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วติดตามต่อคลิปหน้านะครับ
ค่ะ
ของดีๆ แบบนี้ที่นี่ที่เดียวสยามธุรกิจเรามีโครงการดีๆ ช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินนะครับ เพื่อร่วมส่งเสริมเกษตรปลอดสารเคมีปลอดสารพิษ เพื่อสุขภาพของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าคลิปดีๆ เรามีตลอดครับ สวัสดีคร
ใช่ค่ะ
สัวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เย้
โอเค